สวัสดีครับทุกคนทุกคนทำการบ้านเสร็จแล้ว ก็มาเล่นเกมกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม The Battle Cat นะครับ เกม The Battle Cat เป็นเกมแมวต่อสู้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยครับ ไปเลย มีตัวอะไรใหม่ไหม โหเหมือนเดิมเลย แต่อยากได้อะ อยากได้อะ ตัวไหนก็ได้ มีเจ้าตัวนี้ด้วย <laughs> มีเจ้าตัวนี้แหละน่ารัก น่ารัก แต่ว่าพอ เลเวลสูงๆหรือ อีโว จะ เป็นกลายเป็นอันนั้นเลย อยากได้เจ้าตัวนี้ตัวนี้น่ารัก แล้วก็ตัวนี้ด้วย โอเค ไปสู้เลยดีกว่า ผมลืมบอกไป คือผมไปอันนี้มานะครับ ไปแคปซูล ได้3อัน ได้เจ้าตัวนี้ด้วยนะครับ ผมก็นึกว่าเกมนี้มันจะเป็นเกมแมวล้วนๆนะครับ ได้ตัวนี้มา Cow Cat สรุปจะเป็นวัวหรือว่าเป็น แมว คราวนี้คือวัวหรือ ควาย อ่ะตื้อตื้อตื้อตึงตึงตึง ดึด มามา มามา แล้วก็พร้อมกับเจ้า งูน้อย น้อยเท่านิ้วเอง นี่เว้นระยะห่าง2 เมตร จริงๆห่าง2 เมตรจริงๆ นี่ไง1 เมตร อันนี้คือ1 เมตรนะ ไม่ใช่2 เมตร เจ้าแมวรักษาความ รักษาระยะห่าง อันนี้เป็นแมปชายหาดนะครับ อ้าวเสียงทำไมโอ้โห ก็งงอยู่ว่าทำไมเมื่อกี้เสียงดนตรีเงียบไปเพราะอะไร เดี๋ยว โอ้โห ตายกันเป็นกลุ่มเลยอ้าวใครทำ เมื่อกี้เจ้าหมูกระเด็นเลยเจ้าหมูกระเด็นแต่ติดตรงนี้เพราะว่ามันเป็นที่ที่สุด <gasps> ตัวนี้ว่ะ <laughs> โอ้โห โอ้โห นี่ทอดโอ้ย ลุกขึ้นมา ตื้อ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  อันนี้เป็นแมปชายหาดนะครับ ปรือ อ้าวเสียงทำไมโอ้โห ก็งงอยู่ว่าทำไมเมื่อกี้เสียงดนตรีเงียบไปเพราะอะไร เดี๋ยว โอ้โห ตายกันเป็นกลุ่มเลยอ้าวใครทำ เมื่อกี้เจ้าหมูกระเด็นเลยเจ้าหมูกระเด็นแต่ติดตรงนี้เพราะว่ามันเป็นที่ที่สุด <gasps> ตัวนี้ว่ะ <laughs> โอ้โห โอ้โห นี่ทอดโอ้ย ลุกขึ้นมา ตื้อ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  อัน ได้ธงมา อยู่ดีๆก็ได้ธงไม่รู้มันทำไมนะ อันนี้ประเทศอินเดียใช่ไหม ประเทศอินเดีย อินเดียคืออันเนี้ย มันคืออะไรอ่ะ รูปทรงมันเหมือนมะม่วงนะเนี่ย ยังไง ดูสิ นี่โห ระยะหาวสูงนะเนี่ย ตรงเนี้ย ดึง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  ปึ้งปึ้งตึงตึง จะมีตรงนี้มา เจ้าแมวแค่ตัวเดียวก็สู้กับหมาไม่ได้แล้วเนี่ย เพราะแมวนั้นมีก้ามแต่ ใช้ปากกัด ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้แขนทุบ แต่ใช้ปากกัดเอางับไป ใช้ปากงับไป ดื้อดื้อดื้อ2,900 2,900อยู่ อยากได้ตัวนี้มันต้องรออ่ะเอ้าเอาเจ้าหมูมา ทำมาแล้วเจ้าหมูมาเย้ว อยากเอาตัวนี้ออกมา ต้องรออีกนาน ต้องรออีกนานเลย ทุกคนเห็นไหมผมกดดูเลย ยังไม่ทันอะไรเลยเกมก็จบซะก่อนอะไร ขอเคลม20แคทฟุต มันมีมากกว่า20ไหม นี่10เองอะ อ้าวมันแค่นี้เองเหรอ ไม่ อ่ะเอา speed ไปหน่อยเอา speed ไปหน่อยตรึด เงินเพิ่มเร็วมากไหนดูสิ อันนี้ประเทศ มี ประเทศอะไร ตึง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  นีเปีย โนเปียนีเปีย หรือเปล่า ตื้อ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 โอ้โหโหเจ้าหมูมา เดี๋ยว เจ้าหมู ใจเย็นๆเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆเจ้าหมู เลสช่วยคุณได้ครับตัวสู้เลสช่วยคุณได้ครับนินจาแคทช่วยคุณได้ ไหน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 ได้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 สเปซสเปซไปเรื่อย ไหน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 สับปิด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 ปิ้ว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 ว้าย โอ้ซื้อได้จริงด้วยนี่ไงเห็นไหมนี่ไหม ปึ๊บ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 โอ้ โห โอ้อยากกับพายุทอร์นาโด โอ้ อันนี้ โอ้ เดี๋ยวนะ ได้บัตรทองด้วย ได้ speed อ่ะ ได้แมวแม ซัม อะไรอ่ะ ซัมซัมมาซัมซัมมอ อะไร cat เนี่ย โอเค ต้องลงทุนก่อนต้องลงทุนก่อนไหม ยังดีกว่าไปอันนี้ก่อน สาธุ uber rare แล้วราคามันก็ต้องน้อยๆด้วยนะ uber rare มักจะราคาน้อยนะครับ ได้เลยอ่ะเอ้ยตัวนี้ก็น่ารักนะ เป็น rare เฉยๆอ่ะ สวัสดีครับน่ารักมาก แล้วก็ lucky ticket มี lucky ticket หมุน XP up 1กลายเป็น0กลายเป็น1คืออะไรอะ น้อง อยู่ไหน น้องอยู่นี่ <laughs> เป็นแมวป่าเหรอ แมวป่าแมวป่า เปิดอะไรดีเอาอันไหนมาดี เอาอันที่มีแล้วกันมีอันไหนก็เอาเลย เป็นไง โอ้ไม่แค่900เองเหรอ เดี๋ยวนะ อ้าว ตึกบ้าอะไรอยู่ในมือเอ้ยตึกบ้าอะไรอยู่ในชายหาด <laughs> แล้วดูตั้งอยู่ตรงนี้นะ ใครเป็นคนคิดเนี่ย โอ้ โหแต่ตอนเนี้ยแมวกัดกันสนุกเลย แมวกัดอย่างสนุกสนานเลย เนี่ยโห อยากเอาไม้ตัวไม้กระบองมาแล้ว เสียงดนตรีเปลี่ยนไปด้วย เดี๋ยวโอ้โห โอ้ ในแมวหลายตัว ดิเอาใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นหน่อย ตัวนี้แทบไม่ได้ช่วยเลย ทำไมรู้สึกมาดู ในหมุนไปเปิดไป เราก็มาอีกที ไงเป็นไง อยู่ไหน เอาตัว500มาไม่เอาเอ้า งับ เจ้าเพนกวินตายแล้ว เย้ยูฮู ตึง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  เย่ ได้พีมาเยอะแล้วโอ้โหเป็นโห20,000เลยเหรอ อัปเกรดเจ้าแมวตัวไหนดีนะตัวไหนดีนะ ตัวนี้ใช้ไม่ได้ใช้เลย ละ ไม่ได้ใช้จะลงทุนดีไหมลงทุนดีกว่าลงทุนปิ้ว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 
สั่งอะไรไหม
ปิ้วปิ้วแล้วก็เอาแมวเจ้าแมว
สั่งอะไรนะจ๊ะ สั่งกาแฟ
ไอ้เดี๋ยวนะ
เออเน็ตเลสแต่มัน
Bird
ดำ
Bird Cat
หัวอะไร
นกแมว
กินนี่
อันนี้ตอนแรกผมมองเป็น angel นะเนี่ยเป็น นางฟ้า น่ารักดีนะครับ แต่ผมลองใช้ตัวอัปเกรดตัวนี้อ้าว แม่มีแค่นี้เอง ไปดูน้องหน่อยดีกว่า ไปดูน้องทั้งสองตัว ตัวนี้ ว้าวเป็นนกจริงๆด้วย แต่ว่าเป็นร่างแมวนกร่างแมว เดินช้าอยู่นะเนี่ยเดินช้าหน่อย วิธีการคือกัดเหรอ อ๋อกัดไปด้วยเอานี้ทุบลงไปด้วย น่าสนใจดีเมียแต่ละตัว อูเบอร์เลก็น่าสนใจแต่ว่าไม่ค่อยมันใช้ไม่ได้เพราะว่าราคามันเยอะ แล้ว max มันก็น้อยกว่า ราคาตัวนั้นอีก อ่ะโอเคทุกคนเล่นเกมเสร็จแล้วก็มันเอ้ย พูดผิดนะ ทุกคนเล่นเกมเสร็จแล้วก็ไปทบทวนบทเรียนกันนะครับเดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับคลิปต่อไปนะครับ สำหรับในวันนี้บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย